เอาแล้วครับมาชมหมากกระดานนี้กันเลยนะครับผม หมากกระดานนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นกิ๋วนะครับผมถือหมากสีดำนะฮะเจอคุณวีรยุทธ์นะครับผมถือหมากสีขาวนะฮะ เข้าใจว่าคงจะเจอกันในการแข่งขัน กีฬาแห่งชาตินะครับผมที่ปลายปีที่แล้วนะฮะ หมากกระดานนี้เนี่ยเปิดเกมมาก็ นะครับผม ก็เปิดมาค่อนข้างจะ ไม่ได้มีอะไร นะฮะ ต้องคอมเมนต์สักเท่าไหร่จนถึงตอนนี้นะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะผมก็ดำเนี่ยก็นะฮะ พยายามใช้ประโยชน์ของอิทธิพลบริเวณนี้อาจจะบอกเป็นอิทธิพลไหมมีเม็ด จำนวนหนึ่งของดำบริเวณนี้แล้วกันไม่ได้แข็งแรงมากนะครับผมไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ว่าดำเองก็สิ่งที่ดำต้องการคือดำต้องการจะได้พื้นที่บริเวณนี้มากกว่าถ้าขาวบุกบริเวณนี้ดำก็จะได้พื้นที่บริเวณนี้ถ้าขาวบุกบริเวณนี้ดำก็ได้พื้นที่บริเวณนี้นี่คือสิ่งที่ดำต้องการนะครับผม ทีนี้ขาวก็ไม่บุกเล่นด้านนี้ก่อนอันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไร ก็เดินอีกหนึ่งโจสกินะครับผมด้านนู้นหนึ่งโจสกินี่ก็อีกหนึ่งโจสกิ ครับ นะแล้วนี้ก็เบียดก่อนนะฮะ เมนี้เบียดก่อนนะโดย จะบอกว่าเมนเนี้ยนะผมโดยปกติแล้วเนี่ยนะเมนเนี้ยควรจะต้องเบียดเมนนี้ก่อนนะฮะอันนี้เป็นโจสกิอีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องเบียดก่อนเพราะว่าถ้าเบียดก่อนเนี่ยอันนี้เป็นการถามเขาว่าคุณต้องการจะรับแบบไหนนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณถ้าเกิดดำเนี่ยนะรับแบบในเกมจริงเนี่ยถ้าเกิดดำรับแบบนี้ก่อนนะรับแบบนี้ก่อนเนี่ยวันหลังเนี่ยขาวต่อลงแบบนี้เนี่ยนะเชฟของสีดำมันจะมีปัญหานะครับผมพอต่อลงแล้วเนี่ยในวันหลังเนี่ยดำเนี่ยก็ถ้าเกิดขาวได้เบียดอีกทีนึงเนี่ยขาวเนี่ยคือดำมันเล่นลำบากขาวสามารถลอดบริเวณนี้ได้อย่างง่ายๆนะครับผมการต่อลงไปนี้เพราะถ้าเกิดว่าดำต่อลงไปนี้เนี่ยนะครับผมขาวเนี่ยทีนี้ขาวอะผมก็จะ รับไปนี้แทน นะด้านหนึ่งก็จะแทงเข้าไปด้านหนึ่งก็จะคือทำให้กลุ่มนี้รอดไปแล้วเดี๋ยวหาโอกาสที่วันหลังจะต่อลงไปนี้นะครับผม นะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเมนี้เสร็จปุ๊บเราเมนี้ค่อยมากดอีกทีนึงเนี่ยนะฮะเมนี้ก็ค่อยมากดอีกทีนึงคราวนี้เมนี้ต่อลงเนี่ยคราวนี้ เรียกว่าเหมือนกับอยู่ในวงล้อมได้ง่ายกว่านะครับผมฉะนั้นเมนี้เนี่ยเลยเป็นลำดับหมากนะลำดับหมากที่เมนี้ลองถามก่อนว่าคุณจะเอายังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต่อลงงั้นทีนี้เราจะไม่กดเมนี้ละทีนี้เดี๋ยววันหลังขาวจะต่อลงนี้แล้วทำให้ตัวเองรอดด้านนี้นะครับผม อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นลำดับหมากโจสกิอันหนึ่ง นะแต่ที่ในเกมจริงก็คือเล่นค่อนข้างจะนะฮะเล่นค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเล่นแบบนี้ นะซึ่งอันนี้ก็แน่นอนขาวก็ต้องกดละพออันนี้แข็งแรงมากมากแล้วนะทีนี้ก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะทิ้งเม็ดนี้ต่อแล้วก็กดไปเลยนะ กดไปเสร็จปุ๊บแล้วขาวก็เดินทำให้ตัวเองรอด นะ ซึ่งเม็ดต่อไปที่ดำควรจะเดินนะครับผมดำควรจะเดินเม็ดนี้เป็นเม็ดที่นะเดินเม็ดประมาณแถบนี้ครับเส้น3เม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้ก็ได้นะฮะเม็ดนี้จะเป็นเม็ดที่ดีที่สุดนะครับผมนะไม่ว่าขาวจะเดินอะไรจากด้านนี้ก็ตามดำก็แค่ขอให้ตัวเองเชื่อมออกมาถึงเม็ดนี้ได้ก็พอแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเดินเม็ดไหนก็ตามแต่เดินเม็ดนี้ขาวดำก็เดินนี่นะครับผมดำก็เดินนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเขายังพยายามที่จะ ไล่จับกินเราอีกเนี่ยนะหมายว่าพยายามที่จะไล่แบ่งเราเป็น2กลุ่มอีกเนี่ยนะดำก็จะเดินแบบนี้นะครับผมแล้วดำก็จะขอครูตัดนะครับผมครูจะให้ตัดไหมนะถ้าเกิดคุณไม่ให้นะฮะทีนี้ดำก็จะล้อมจับกินมันทั้งก้อนเลยนะครับผม ฉะนั้นรูปนี้เนี่ยนะดำเนี่ยสามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้ นะเดินมาถึงตรงนี้ได้ ในเกมจริงเนี่ยนะครับผมดำเนี่ยไม่ได้เดินเม็ดนี้นะดำอ่ะควรจะคือขยายออกมาตัวเองก็พอแล้วนะผม ดำเนี่ยในเกมจริงเนี่ยเอามาตีมุม นะซึ่งดำขาวอะครับผมควรจะสวนกลับโดยการที่จะผ่าเข้าไปนะฮะผ่าเข้าไปเม็ดนี้ก็ได้ นะหรืออะไรเนี่ยผ่าเข้าไปในแถบเนี่ยนะถ้าผ่าเข้าไปเนี่ยดำมันค่อนข้างจะลำบากนะครับผมดำค่อนข้างลำบาก กระดานนี้ขาวไม่เลือกที่จะผ่าออกไป ซึ่งออกมารูปนี้ดำมาดีมากนะรูปนี้ออกมาเนี่ยดำดีมากเกินไปนะครับดำดีมากเกินไปขาวเนี่ยถึงตอนนี้นะฮะมีแค่พื้นที่บริเวณด้านนี้เองตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นของขาวหรือเปล่าแต่หน้าทางน่าจะเป็นของขาวนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นของขาวนะแต่ว่าดำเนี่ยกลายเป็นมีพื้นที่2ก้อนใหญ่แล้วขาวมีแค่พื้นที่ก้อนเดียวที่ใหญ่แต่ก็ยังเล็กอยู่ดีเพราะจริงๆเนี่ยถึงตอนนี้ ขาวเนี่ยค่อนข้าง จะช้านิดนึงนะที่ช้าเพราะว่ามันนี้จริงๆน่าจะหนีสู้กันมากกว่านะครับผมน่าหนีสู้มากกว่าขาวไม่กลัวการต่อสู้เพราะกลุ่มนี้แข็งแรงอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าเกิดจะสู้กันออกมานะฮะถ้าขาวหนีบสู้ดำกระโดดขึ้นมาอะไรเงี้ยขาวไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะถึงตอนนี้ขาวก็ค่อยมาโจมตีปิดนะ ซึ่งการโจมตีปิดตรงนี้เนี่ยดำเองไม่มีวิธีรับมืออื่นนอกจากวิธีนี้เลย ไม่ว่าจะรับมืออะไรยังไงก็ตามแต่ด้วยท่าอื่นนะครับผมไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่างเงี้ยคือดำอ่ะค่อนข้างจะไม่ดีนะฮะดำจะเป็นวิ่งเป็นเส้นๆหนีออกไปหรือขาวเด่นเนี่ย นะกลายเป็นดำไม่ค่อยดีเพราะถ้าเกิดว่ารูปนี้เองนะครับถ้าเกิดว่าดำถ้าเกิดว่าขาวหนีบนะครับผม ดำมีวิธีรับมือรับแบบเดียวเองก็คือสร้างปากเสือปล่อยให้2เม็ดนั้นโดนตัดไปซึ่ง2เม็ดนั้นไม่ได้ใหญ่มาก นะฮะพอตอนนี้เชื่อมเสร็จปุ๊บขาวก็เชื่อม นะสาวขาวก็เชื่อมพอขาวเชื่อมแล้วเนี่ยเม็ดต่อไปที่ดำควรจะเดินนะครับผมดำควรจะเบียดขึ้นไปครับ ดำควรจะเดินเบียดขึ้นไป ที่ดำควรจะเบียดขึ้นไปเนี่ยเพราะเป็นการบังคับให้ขาวเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบเดินตรงนี้ทันที นะเดินตรงนี้ทันทีนะก็เบียดขึ้นไป นะเบียดขึ้นไปอีกทีก็ได้นะ ซึ่งน่าจะเป็นรูปนี้นะ น่าจะเกิดขึ้นรูปนี้ นะอันนี้ คือสังเกตว่าบ้านดำใหญ่ขึ้นแล้วตัวขาวเองอ่ะกิน2เม็ดนี้ก็กินไม่ได้สนิทใจสักเท่าไหร่วันหลังเกิดดำอาจจะเล่นเม็ดนี้อาจจะเอา2เม็ดนี้หนีออกมาได้นะเพราะงั้น เม็ดนี้เป็นเม็ดที่กดดันเชฟของสีขาวนะฮะเรารู้กัน เม็ดนี้ขาวควรดำควรเล่นนี่กดดันให้เชฟขาวถ้าเกิดว่าขาวไม่เดินต่อเนี่ยคราวนี้เม็ดนี้จะยิ่งใหญ่มากเลย นะยิ่งมาแล้วจังหวะนี้เขาก็จับกินคราวนี้เม็ดนี้ยิ่งนะ ยิ่งเดินยิ่งเดินคราวนี้ตรงนี้โอ้ยิ่งเป็นบ้านเป็นโมโยงสีดำมากยิ่งขึ้นนะสังเกตดูดีนะฉันเม็ดนี้เดินตรงนี้ดีกว่านะเดินตรงนี้ดีกว่า แต่ในเกมจริงเนี่ยนะผมขาวดำเดินเม็ดนี้พอดำเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะครับผมขาวเองเนี่ยก็ไม่น่าจะต้องรีบจับกิน นะไม่น่ารีบจับกิน ขาวเองอ่ะสิ่งที่ขาวต้องการจะเดินนะครับผมขาวต้องการจะกินเนี่ยไม่ใช่ว่ากินแบบแค่ล้อมจับกินแค่อย่างนี้นี่อันนี้เล็กสิ่งที่ขาวต้องการจะกิน2เม็ดนี้ต้องการจะล้อมจับกินแบบนี้ นี่กินอย่างนี้เลยคือให้มันตายอยู่ในวงล้อมใหญ่ๆขนาดนี้เลยอันนี้คือสิ่งที่ขาวน่าจะต้องคาดหวังไว้นะเพราะฉะนั้น ในเมื่อดำเองเนี่ยเดินไปเนี้ยเดินขึ้นมาแล้วพื้นที่ตัวเองก็อยู่เล็กๆแล้วด้วยเนี่ยนะผมพื้นที่ตัวเองก็อย่างนั้นเนี่ยนะก็กระแทกไปเลยนะฮะหรืออาจจะเดินไปนี้ก่อนก็ได้ แล้วเดินไปนี้คุณจะเอาบ้านหลังนี้ไหมสมมติยังจะเอานะสมมติจะเอาทีนี้ก็ค่อยเดินนี้ นะเดินไปนี้นะครับผมถือว่าเขาผ่าเข้าไปนะตอนนี้มันเชื่อมนะแล้วดำก็และขาวก็เชื่อม นะถ้าออกมาเป็นรูปนี้เนี่ยคราวนี้สังเกตเนี่ยดำเนี่ยจากตอนแรกที่มีหมากอยู่ก่อนเนี่ยกลับกลายเป็นนะโดนกดพื้นที่อยู่แค่เส้น2เส้น1เองแค่นี้นะครับผมเล็กมากส่วนกลับกลายเป็นว่าขาวเนี่ยนะพื้นที่ตรงนี้โอ้โหดูขยายใหญ่มากเลยนะแนวคิดตรงนี้เกิดจากที่ว่าในเมื่อเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยเพิ่มความแข็งแรงเขาให้เขาไปอีกนิดนึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกนะดูอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยดูดำแข็งแรงแข็งแรงแล้วเพราะงั้น ในเมื่อเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยให้บ้านเขาไปเลยดีกว่าให้บ้านเขาอยู่เส้น1เส้น2เนี่ยไม่ใหญ่นะจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าขาวได้เดินอย่างเมื่อกี้ขาวจะเป็นเกมที่ขาวดีมากขาวได้เปรียบมากแล้วทีนี้2เม็ดนี้จะหนีเนี่ยก็ยากจะไม่หนีเนี่ยก็คราวนี้บ้านขาวจะใหญ่มากเลยนะฮะ แต่ตอนนี้นะขาวก็กลับกลายเป็นเดินค่อนข้างจะ ช้านะช้าจับกิน2เม็ดช้าช้ามากนะช้ามาก นะซึ่งก็เป็นเซนเต้ของสีดำอีกนะเซนเต้สีดำดำก็ค่อยเบียดอีกเนี่ยดำยิ่งดีนะยำสังเกตบ้านสีดำเนี่ยนะมีหลังนี้ใหญ่มีหลังนี้ใหญ่สองหลังที่ใหญ่แล้วขาวเองกับอีกกลายเป็นตอนนี้ยังไม่มีบ้านใหญ่เลยและบ้านใหญ่ที่มีก็คือหลังนี้ก็คือโดนกดดันอีกต่างหาก นะครับ หนีออกมา ตอนนี้ว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะนอกจากเม็ดที่ขาวในกระดานนี้เดินช้าแล้วเนี่ยเม็ดต่อไปที่ขาวควรเล่นเนี่ยขาวควรจะเล่นเม็ดนี้ครับ นะขาวควรเล่นเม็ดนี้เพราะอะไรครับสิ่งที่ขาวต้องการเนี่ยขาวต้องการจะโจมตี2เม็ดนี้นะโจมตี2เม็ดนี้งั้นนะเพื่อโจมตี2เม็ดนี้เนี่ยงั้นขาวเนี่ยควรจะเขาเรียกอะไรล่อซ้ายจู่โจมขวาจะโจมตี2เม็ดนี้ก็ต้องโจมตีเม็ดนี้ก่อนนะกระแทกเม็ดนี้ก่อนถ้าเกิดเม็ดนี้เบียดขึ้นนะเราก็ตั้งขึ้น นะ แล้วไม่ว่าดำจะเดินอะไรยังไงต่อเนี่ยนะคราวนี้ขาวจะไม่เล่นแล้วขาวจะโจมตี2เม็ดนี้ นะครับสองเม็ดนี้เนี่ยคราวนี้ไม่ตายก็อึดอัดมากๆนะแล้วไม่ตายอึดอัดมากๆเนี่ยทีนี้ขาวเนี่ยจะได้กำแพงอิทธิพลเส้นนี้ขึ้นมาพออิทธิพลเส้นนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็เริ่มมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะก็แทกเบียดเลยก็ตามแต่หรือเข้ามาบ้านหลังนี้ขาวก็ยังได้นะหรือแม้แต่โจมตีเม็ดนี้ก็ยังได้ขาวก็เดินได้คืออย่างน้อยต้องเริ่มจากการโจมตี บริเวณนี้ก่อนเพื่อให้ขาวนี่มีกำแพงมีอิทธิพลข้างนอกขึ้นมานะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเกิดจากการที่เม็ดนี้ต้องกระแทกตรงนี้ก่อนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเหมือนก็ยืมแรงสีดำตรงนี้นะครับผม ยืมแรงสีดำตรงนี้เพื่อมาโจมตีสองเม็ดนี้ ในกระดานนี้ครับผมขาวเองก็แค่เดินเม็ดนี้ซึ่งเดินเม็ดนี้ขาวเนี่ยเชฟก็ไม่ดีช้าก็ช้าโจมตีเขาก็ไม่ได้เสียเซนเต้อีกต่างหากเป็นการแค่แบ่งดำออกมาสองกลุ่มอย่างเงี้ยช้าครับอย่า ดำเองก็เลยเดินยืนอย่างเงี้ยดำขาวสบายแล้วครับผม นะขาวไอ้ไม่ดำสบายแล้วนะกลุ่มนี้ดำสบายแล้ว พอดำสบายแล้วเนี่ยนะทีนี้ขาวก็อาจจะมองว่าอ๋อฉันมีบ้านตรงนี้อยู่มีบ้านตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็เริ่มแบ่งบ้านของ สีดำนะฮะแต่ถึงตอนนี้พื้นที่ของสีขาวค่อนข้างไม่พอนะผมเชฟตรงนี้ก็นะดำยังกระโดดเข้า3-3ไม่ทำลายบ้านได้ขาวแทบจะไม่มีบ้านเหลือเลยอิทธิพลก็ไม่ได้ค่อยจะมีเยอะสักเท่าไหร่นะ ถึงตอนนี้ขาวก็มองว่า ได้เลิกใจได้ทีฉันละฉันเนี่ยนะโจมตีเม็ดนี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะจับกินเม็ดนี้เลย นะผมซึ่งดำเนี่ยก็เลยตอบโต้กลับบอกว่าฉันเม็ดนี้ฉันไม่เอาหรอกเธอกินไปเถอะเธออยากกินกินไปฉันเดินไปนี้ซะเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงตอนนี้เลยกลายเป็นเอาและไอ้ขาวเนี่ยจะกินเม็ดนี้ก็กินไม่ได้กินไม่อึดอัดจะกินก็กินไม่ได้นะส่วนบ้านหลังนี้เองนะดำก็อยู่ก็ใหญ่ขึ้นมากระทันหันเลยนะครับผมฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยขาวเนี่ยเราไม่ควรเดินอย่างนี้นะขาวไม่ควรเดินขาวควรเดินยังไงขาวควรเดินอย่างนี้ก่อน ตกลงคุณอาจจะเอาไม้บ้านหลังเนี้ยคุณอยากได้ไหมนะถ้าคุณอยากได้ นะคุณอยากได้โอเคงั้นก็บอกโอเคได้งั้นคุณเอาไปแล้วกัน นะขาวก็ให้บ้านหลังนี้แล้วนะให้บ้านไปแล้วแต่ทีนี้ขาวเนี่ยนะเดินเม็ดนี้เป็นเม็ดเดิมที่ขาวได้เล่นแต่ขาวเนี่ยรอดแล้วยังโจมตีได้อีกนะอย่างเงี้ยยังมีโอกาสนะครับผม ยังมีโอกาสหรือแม้แต่จะเดินเม็ดนี้ก่อนก็ได้นะคุณจะเอาไม้บ้านหลังนี้เอาจริงเปล่าถ้าสมมติว่าเอาจริงนะก็ค่อยบุกเข้าไปค่อยโจมตีเข้าไป นะเขาอย่างเงี้ยขาวจะดีกว่าในเกมจริงนะครับหรือแม้แต่ว่าจะเดินเม็ดนี้เดินเม็ดนี้ก็ได้นะอันแนวคิดคล้ายๆกันเดินเม็ดนี้คุณจะเอายังไง นะคุณจะเอาไม้บ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าคุณเดินจากด้านนี้หรือแม้แต่คุณผมเดินไปเนี้ยนะเดินไปเนี้ยถ้าเกิดว่าขาวดำไม่ว่าจะเดินโจมตีกลับอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่เอาบ้านหลังนี้ไม่เอาบ้านหลังนี้ดำขาวก็กระโดดกระแทกไปแล้วตัด นะขอแค่ขาวเนี่ยนะมาเดินกดดันนะกดดันพื้นที่บริเวณนี้ของสีดำเนี่ยให้เหลือเล็กๆเล็กๆเล็กๆลงไปแล้วขาวก็รอดง่ายๆเนี่ยนะดำเองก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่เพราะว่าบ้านหลังนี้จริงๆที่ดำได้กลับคืนมาก็ไม่ได้ใหญ่ นะดูเหมือนจะรอดแต่ไม่ได้ใหญ่ นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ ขาวเดินไปนี้นะครับขาวเดินไปนี้ถ้าเกิดเขาหนีบนะไม่ได้ก็แทกลงไป นะขาวนะถ้าเกิดเขาเบียดเองก็ตัด นะขาวแค่เดินให้ตัวเองเนี่ยนะผมรอดบริเวณนี้กลุ่มนี้หนึ่งกลุ่มง่ายๆขึ้นมาขาวก็พอใจแล้วนะขาวก็พอใจแล้ว เพราะฉะนั้นเม็ดนี้เนี่ย พอจะโจมตีเขาแต่ดำบอกว่าฉันไม่หนีฉันโจมตีกลับ นะกลับกลายเป็นเอาแล้วทีนี้ก็เลยต้องมาบุกพื้นที่ของสีขาวแบบนี้ไอ้บุกพื้นที่ของสีดำซะซึ่งอย่างเงี้ย <coughs> ขาวกลับไม่ค่อยดีนะขาวกลับไม่ค่อยดี นะทีนี้ดำก็ได้โจมตีก่อน นะแล้วเดินไปเดินมาเดินไปเดินมายังไงก็ นะสุดท้ายเนี่ยสังเกตนะครับว่าดำเองเนี่ยก็ยังได้บ้านพื้นที่นะค่อนข้างใหญ่พอสมควรแต่กับขาวเนี่ยรับนะเปรียบเทียบกับรูปเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะเมื่อกี้ขาวยังมีพื้นที่อะไรกลับมาบ้างนี่กลับกลายเป็นเม็ดขาวแตกเป็นเสี่ยงๆไม่ได้พื้นที่สุดท้ายยังต้องอ่อนแออีกกลุ่มนี้ต้องมานั่งพยายามทำให้ตัวเองรอดอีกนะครับผม อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะในเกมจริงรูปนี้ไม่ค่อยดี นะทีนี้ก็ยังต้องพยายามทำให้ตัวให้รอดอีกกระแทกนะซึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะดำก็ตามปิดล้อมนะดำก็ตามปิดล้อมแล้วเม็ดนี้ดำก็เป็นเม็ดที่เดินค่อนข้างจะได้ดีนะเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ค่อนข้างจะดีมากนะดีมากนะเวลาจะล้อมเขาเนี่ยกล้าจะเบียด2ครั้งเนี่ยดีนะฮะ แต่พอเบียด2ครั้งแล้วเนี่ยทีนี้จังหวะที่ขาวอัตลิเสร็จปุ๊บแล้วดำเชื่อมเนี่ยนะครับดำเชื่อม แล้วเม็ดนี้พอเวลาเขาตอนที่เขาอัตลิแล้วเนี่ยเม็ดนี้ดำเนี่ยนะคิดจะแค่กิน2เม็ดนี้ครั้งนี้เล็กเล็กเกินนะสิ่งที่ดำควรเดินดำควรจะต้องเอาเม็ดนี้หนีออกมาครับ โอ้เม็ดนี้หนีออกมาเนี่ยคราวนี้ ลักษณะหมากของสีขาวเนี่ยคือ ไม่รอดก็แตกเป็นเสี่ยงๆครับผมแตกเป็นเสี่ยง แล้วถ้าเกิดขาวพยายามจะนะแล้วก็เอาเม็ดตัดนี้ออกมา เอาเม็ดตัดนี้ออกมานะแต่ทีนี้คุณจะเอายังไงคุณจะต้องหนีเม็ดนี้นะดูเหมือนซะว่าขาวเนี่ยนะสามารถ ทะลุแทงทะลุหนีออกไปได้นะครับผมแต่ดำเองตอนนี้ดำก็ตามล้อมโจมตีต่อ นะดำก็ตามล้อมโจมตีต่อขาวเองตอนนี้กลับรอดยากนะกลับรอดยากตรงนี้มีห้องเนี่ยแค่ประมาณห้องเดียวนะและตอนนี้นะถึงตอนนี้พยายามจะหนีต่อโจมตียังไงก็ตามแต่เนี่ยนะผมตรงนี้ขาวดำเนี่ยไม่ต้องกลัวตายดำนะตอนนี้เขาก็ยังไม่กล้าเชื่อมเลยเอาตอนนี้ลงไปเชื่อมทางต่อทางตรงกินนะแล้วตรงนี้แข็งแรงมากเพราะแข็งแรงมากเลยนะประจวบกับนะฮะเดินออกมารูปแบบนี้เนี่ยนะตรงกลางกระดานน่าจะเกิดพื้นที่ของสีดำด้วยอีกพอสมควรนะตรงนี้หนีออกมาได้เนี่ยยังต้องมา เดินขาวต้องมาเดินทำให้รอดอย่างเงี้ยดำมาดีมากนะฮะ กลับกลายเป็นว่านะต้องการกินแค่เล็กๆนะผมต้องการกินแค่เล็กๆนะถึงตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าก็เลยปล่อยให้คุณอยากกินเม็ดเดียวกินไปโอ้ยพอกลายเป็นกลับกินแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นตอนนี้ดำอะนะขาวเองเนี่ยนะกลับกลายเป็นตอนนี้มีโอกาสละนะที่มีโอกาสเพราะดำเพราะว่าขาวเองเนี่ยแข็งแรงแล้วนะตรงนี้แข็งแรงแล้วพอตรงนี้แข็งแรงเนี่ยกลายเป็นไอ้นี่ก็เริ่มอ่อนแอไปด้วยในตัวนะไอ้นี่ก็เริ่มอ่อนแอไปด้วยในตัวอย่างเงี้ยเริ่มไม่ค่อยดีนะทีนี้พอโดนจังหวะ นะ แล้วก็สุดท้ายก็แบบมาตายง่ายๆแค่นี้ นะจากตอนแรกเนี่ยควรจะแบบนะดำควรจะต้องได้นะโจมตีอะไรเต็มที่ไปหมดกลับกลายเป็นเอาสุดท้ายเม็ดนี้กลายเป็นเอามาตายง่ายๆแค่นี้หนีก็หนีไม่ทันแล้วด้วย นะครับ น่าเสียดายอันนี้น่าเสียดาย แต่ถึงยังไงเนี่ยถึงตอนนี้นะผมดำเนี่ยก็ยังดีอยู่ดีนะพื้นที่ของสีดำก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่ตั้งแต่ต้นเนี่ยขาวเนี่ยเดินนะไม่ได้ช้าไปนะผมไม่ได้ช้าไปแล้วบริเวณนี้เองขาวเองก็บุกค่อนข้างช้าเหมือนกันนะขาวเองก็บุกค่อนข้างช้าเหมือนกัน นะเม็ดต่อไปขาวเองก็เล่นไม่ดีเหมือนกันนะเม็ดต่อไปขาวควรจะต่อออก ถ้าต่อออกเนี่ยบริเวณนี้ของสีขาวเนี่ยนะมันจะเชื่อมถึงนี้ตรงนี้ดำไม่สามารถที่จะต่อออกมาได้คือไม่สามารถจะหนีออกมาได้ละฉะนั้นบริเวณนี้จะเกิดพื้นที่ของสีขาวขึ้นมาอีกเยอะพอสมควร นะเม็ดนี้ต่อออกดีกว่านะต่อออกดีกว่าเม็ดนี้เชื่อมเนี่ยกับการเป็นตอนหลังดำกระโดดไปก็ล้อมคือปิดล้อมดำได้ไม่สนิทอยู่ดีได้ไม่ค่อยอยู่อยู่ดี แต่อันอย่างเงี้ยปิดอยู่นะและพอมีเม็ดนี้อยู่แล้วด้วยเนี่ยเชฟของสีขาวยังไงก็ต้องเดินไปนี้นะฮะตรงนี้มันไม่มีแผลตัดอยู่แล้วนะผมไม่มีแผลตัดอยู่แล้วอันนี้ขาวยิ่งเดินยิ่งนะ ยิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยดีละก็เป็นเซนเต้ของสีดำต่อนะดำก็ขยายพื้นที่ นะสังเกตว่าเดินเดินเดินแต่ละเม็ดเนี่ยนะ shape ของสีขาวก็ยิ่งไม่ค่อยดีนะยิ่งไม่ค่อยดีนะนี่ก็ shape อะไรก็ไม่รู้นะทีนี้หลังจากที่ดำขยายพื้นที่ตรงนี้ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วดำก็เอามือตัวเองมาลอด นะเอามาลอด ด้านหนึ่งดำเองก็ขาวเองก็ต้องการปิดพื้นที่ตัวเองนะครับด้านหนึ่งก็นะเอามือมาโจมตี แต่ถ้าว่าโจมตีตรงนี้เนี่ยนะครับโจมตีตรงนี้เนี่ย นะ เมื่อโจมตีไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เมื่ออัตลิแล้วเนี่ยนะอัตลิแล้วเนี่ย เม็ดนี้ดำอัตลิจับกินแล้วเนี่ยนะ ขาวในเม็ดนี้ ไปเสียมือในการกิน เพราะเสียมือในการกินแล้วเนี่ยนะกลับกลายเป็นว่าดำเนี่ยนะไม่เล่นต่อ การจะโจมตีกลุ่มนี้คราวนี้โจมตียากนะครับโจมตีค่อนข้างยากนะเพราะว่าขาวเองเนี่ยก็คือตรงนี้มันเริ่มหน้าเขาเรียกหน้าตักของสีดำเนี่ยค่อนข้างใหญ่ แล้วพอออกมาเนี่ยตรงนี้ก็มีเพื่อนของสีดำอยู่ค่อนข้างแข็งแรงบริเวณนี้ดำก็ค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้โจมตีไม่ค่อยได้อะไร และโจมตีก็ไม่ได้อะไรด้วยเหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นถึงเวลานี้เนี่ยนะในเวลานี้เนี่ยจริงๆขาวควรจะต้องกลัวดำ ที่จะไม่เล่นต่อ และในเกมจริงเขาก็ไม่เล่นต่อนะ จังหวะนี้สิ่งที่ขาวใหญ่ที่สุดในกระดานคือเม็ดนี้ครับ เม็ดนี้ใหญ่มากนะเม็ดนี้ใหญ่มากถ้าเกิดว่าขาวได้เล่นก่อนเนี่ยอย่างน้อยขยายพื้นที่ตัวเองออกกดดันพื้นที่สีดำเนี่ยนะ ขาวยังมีโอกาสไอ้ตรงนี้เล็กนะฮะมัวแต่แบบจะไปทำให้คนอีกฝ่ายยังไม่รอดแต่พอไม่รอดเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้อ่อนแอมากโจมตีเขาไม่ได้อีกนะเราไปดูในเกมจริงต่อนะพอกินเสร็จปุ๊บทีนี้ดำไม่เล่นต่อนะดำก็มาเล่นแบบนี้ เนี่ยเลยกลายเป็นว่าถ้ากินกลุ่มนี้ไม่ได้เนี่ยคราวนี้กระดานเนี้ยตอนนี้ขาวแพ้ละ นะฮะและเม็ดนี้เป็นเม็ดเซนเต้ด้วยเป็นเม็ดเซนเต้ที่ตอนนี้ดำต้องขาวต้องเล่นต่อนะขาวควรจะรับใหญ่มากนะผมใหญ่มากแต่จริงๆแล้วควรจะเล่นเลยจังหวะเมื่อกี้ไม่ควรกินควรเล่นเม็ดนี้นี่ใหญ่มากนะครับตรงนี้มันเป็นจุดสันเขาของสองฝั่ง ไม่ได้เล่นนะฮะไม่ได้เล่น ยิ่งตรงนี้ถ้าเกิดเดินถูกอันนี้เดินผิดนะยิ่งเดินถูกพื้นที่ตอนนี้สีขาวยิ่งใหญ่ขึ้นมามากเลยนะครับผมไม่ได้เล่น นะไปกินขาดำก็เลยได้เบียดพอเบียดเสร็จปุ๊บขาวก็เลย จะเล่นต่อก็กระไรอยู่ก็เลยก็ไม่เล่นต่อนะก็ไม่เล่นต่อก็เลยไม่ต้องตามโจมตีต่อแต่ยิ่งตามโจมตีต่ออีกเนี่ยนะดำเนี่ยพอได้ต่อลงเม็ดนี้เนี่ยนะคือการโจมตีต่ออย่างเงี้ยขาวเนี่ยไม่ได้อะไรนะดูโจมตีเดินไปเข้าไป2เม็ดเม็ดนี้ก็เดินเข้าไป2เม็ดปั๊บพื้นที่ตัวเองก็ไม่ได้เพิ่มแต่ดำมันได้ต่อลงเม็ดนี้การที่ดำได้ต่อลงเม็ดนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเกิดกลุ่มนี้หนีออกไปแล้วในตอน end game เนี่ยดำจะได้กระโดดมาถึงนี่ทำลายบ้านหลังนี้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นการโจมตีลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับผมไปหนีบเขาให้เขาต่อลงเนี่ย ยิ่งเจ็บปวดนะเพราะฉะนั้น นะคือยังไม่ต้องโจมตีดีกว่าครับถึงอย่างเงี้ยไม่ต้องโจมตีเล่นนี่ดีกว่าครับยังใหญ่กว่าเลย นะยังใหญ่กว่าเลยไอ้นี่เนี่ยเหมือนกับยิ่งไปโจมตียิ่งทำร้ายตัวเอง นะยิ่งทำร้ายตัวเอง ดำก็ว่าถึงตอนนี้ฉันหนีแล้วก็ได้กลัวแล้วก็ได้หนีละ นะพอถึงตอนนี้จะตามขาวจะตามโจมตีดำต่อก็ไม่รู้จะโจมตีไง นะไม่รู้โจมตีไงก็เลยกดดันพื้นที่ของสีดำไปโจมตีทั้งก้อนพอโจมตีทั้งก้อนก็ทีนี้ดำก็ไม่รับอีกนะอาจจะโจมตียังไงก็โจมตีไปแล้วกันฉันเล่นไอ้เม็ดที่ใหญ่ๆก่อน นะซึ่งตรงนี้ใหญ่มากนะผมเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก นะใหญ่มาก นะพอเบียดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะขาวก็ต้องเดิน นะดำก็แทงขึ้นสิ่งที่ดำต้องการก็คือนะครับ นะสังเกตยิ่งเดินยิ่งเดินเนี่ยนะฮะ กดพื้นที่ดำอันนี้ก็ต้องรับอีกทีหนึ่งนะฮะนะสังเกตนะยิ่งเดินยิ่งเดินเนี่ยนอกจากกดพื้นที่ของสีดำไปแล้วของสีขาวไปแล้วนะพื้นที่เล็กๆไปแล้วพอตัวเองยิ่งขยายใหญ่ตัวเองมาแล้วยังมาเชื่อมไอ้กลุ่มนี้ยิ่งมามีพวกมีเพื่อนอีกเนี่ยนี่เซนเป็นนี่เซนเต้ต้องรับอีกนะ โอ้นะฮะเพราะงั้นแหมนะ ขาวเนี่ยตอนนี้ตกสถานการณ์ลำบากนะสถานการณ์ลำบาก เม็ดต่อไปที่ดำควรเดินเนี่ยนะผมดำก็ควรจะเดินเม็ดนี้ต่อ เม็ดนี้ใหญ่มากนะเม็ดนี้ใหญ่มากนะใหญ่มาก ในเกมจริงเนี่ยนะครับเดินเม็ดนี้เนี่ยก็เป็นการสร้าง shape ที่ดีนะครับเป็นการสร้าง shape ที่ดีแต่เม็ดเนี้ยนะครับผม นะสองเม็ดนี้เซนเต้อยู่แล้วขาวต้องได้กินแต่เม็ดนี้ขาวที่ยื่นออกเม็ดนี้นะทำลายแต้มดำเนี่ยนะโอ้โหเป็น10กว่าแต้มเลยทีเดียวนะ10กว่าแต้มเลยทีเดียวเม็ดนี้อย่างน้อยเนี่ยน่าจะเบียดขึ้น แต่ถ้าเบียดขึ้นเองเนี่ยถ้าเขากล้าเบียดเนี่ยนะ อย่างน้อยเราก็กล้าตัด นะเราก็กล้าตัดนะผมกล้าตัดกล้าอะไรก็ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตรงเนี้ยมันสู้กันได้ดำเนี่ยเม็ดค่อนข้างเยอะนะกำแพงเส้นนี้ขึ้นมาดำค่อนข้างจะเล่นได้นะ แต่เม็ดนี้ดำขอแค่ว่าตัวเองสร้างเชฟทำให้ตัวเองรอดธรรมดาปล่อยเขาต่อออกเนี่ยนะโอ้พื้นที่ดำเนี่ยหายเกลี้ยง หายแบบหายหมดเลยและเจียมกันเซนเต้งหาต้องรับ นะแล้วที่ดำขาวก็ปิด นะขาวปิดทีนี้เม็ดนี้ก็เซนเต้ไปนะเกิดจากที่ขาวทำร้ายตัวเองนะอันนี้ขาวทำร้ายตัวเอง นี้เดินนี่ก็ได้นะครับผม เดินนี่อันนี้ อ๋อเดินนี่ไม่ได้โดนจับกินนะโดนจับกิน เชื่อมนะสังเกตเนี่ยขาวเนี่ยนะจากตรงนี้กินได้เม็ด2เม็ดแต่ตรงนี้โดนทะลวงโอ้โหหายบ้านหมดนะและเม็ดสุดท้ายที่ดำได้เดินดำก็ได้ เดินไปนี้อีกต่างหากเพราะถึงตอนนี้สถานการณ์ของสีดำค่อนข้างจะดีมากครับค่อนข้างจะดีมากนะ ค่อนข้างจะดีมากคือพื้นที่ก็ใหญ่กว่า นะพื้นที่ก็ใหญ่กว่ากลุ่มแข็งแรงก็แข็งแรงเยอะกว่าอนาคตที่จะสร้างพื้นที่ได้ก็สร้างได้เยอะกว่านะนั่นเกิดจากที่ขาวเองนะเดินเม็ดช้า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 แล้วตรงนี้ก็เสียจังหวะตอนที่ควรจะต้องได้ขยายพื้นที่ออกไปนะกดดันพื้นที่ของสีดำก็ไม่ได้อีกนะขาวค่อนข้างจะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะถึงตอนนี้นะ คือขาวเนี่ยเขาเรียกเดินเพื่อให้ตัวเองเสียเปรียบ นะเดินหมากเพื่อให้ตัวเองเสียเปรียบจังหวะสุดท้ายที่จะมีตอนนี้คือดำขาวเองก็ต้องการจะนะตัดไอ้กลุ่มนี้ออกมาแล้วนะแต่โอ้แต่เม็ดดำเยอะเหลือเกินดูโอ้เยอะขนาดนี้แม้จะตัดได้เนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับเรามาดูกันว่าการพยายามจะตัด ของสีขาวเนี่ยทำอะไรดำได้บ้างไหมนะครับผมมาดู ขาวดำเองก็เชื่อมกับเชื่อมหมากเข้าหาพวกให้หมดนะครับผมเชื่อมหมากเข้าหาพวกให้หมด นะในวันนี้ก็ตะลิ แล้วดำก็เชื่อม นะ แต่ตอนนี้ก็คือขาวเองก็นะ เพื่อที่จะนะดูว่าให้เกมเนี่ยดำเนินต่อได้คือขาวเองก็ต้องหนีเส้นนี้มาแล้วเพื่อมาโจมตีไอ้กลุ่มนี้ให้ได้นะซึ่งดูจากตรงนี้คือลำบากนะครับผมลำบากเรามาดูว่าจะหนียังไงนะขาวก็ดำก็เนื่องจากดำหมากไปเยอะนะผมก็เลยสามารถที่จะลงมือได้ก่อนนะฮะ นี่ ตะลินะเราสังเกตว่ายิ่งเดินยิ่งเดินเนี่ยนะดำเองก็แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยดำเดินอยู่ข้างนอกนะครับผม เดินข้างนอกเดินข้างนอกตัวเองได้บ้านตัวเองได้อิทธิพลไอ้นี่หนีออกไปเส้นๆออกมาซึ่งลักษณะแบบนี้ยิ่งไม่ค่อยดีนะยิ่งไม่ค่อยดีนะ แล้วก็เล่นนี่อีกไอ้นี่ก็จำเป็นจะต้องเดินนี่อีกนะเดินนี่ก็ปล่อยเขาตะลีอีกโอ้ดูแต่ละเม็ดที่ดำเดินดำเดินแต่ไม่มีบ้านมีบ้านไอ้นี่หนีแค่หนีตายออกมาทำลายบ้านดำเฉยๆซึ่ง คือสถานการณ์เนี่ยอึดอัดครับผมขาวอึดอัด นะนี่ก็เบียดอีกเบียดอีกก็อึดอัดสุดๆนะฮะตะลีนะเชื่อม นะครับผมแล้วตัวเองก็ค่อยทำตัวหนีไปนะนี่ก็ตะลีออกไป นะดำก็ต่อขาวก็ต่อ นะดำก็จับกินนะ ซึ่งพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยพอจับกินแล้วเนี่ยนะผมวันนี้ก็ต่อลงนะ พื้นที่ของสีขาวเนี่ยไม่พอแล้วนะหลังจากนี้ก็มี end game ไปอีกนิดหน่อยนะฮะมี end game นะตรงนี้ดำ เรามาดูอีกสักนิดนึงนะเดินเบียดนี่นะผมขาวก็ไม่รับขาวก็เบียดนี่นะฮะเบียดนี่ ซึ่งก็หลังจากนี้ก็ นะไม่ได้มี end game ตัวไหนที่เป็นเขาเรียกเป็นจุดสำคัญของเกมอีกต่อไปนะฮะก็เบียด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 ตรงนี้เบียดไปตรงนี้เบียดตรงนี้เบียดเบียดเบียดนะซึ่งก็จะบอกว่าถึงตอนนี้เนี่ยพื้นที่ของสี สีขาวเนี่ยก็ไม่พออยู่แล้วนะไม่พออยู่แล้วนะฮะ ก็กระดานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มีการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่อะไรกันมากมายนะ แต่ ขาวเองเนี่ยเดินให้ตัวเองเนี่ยเสียเปรียบไปเรื่อยๆนะครับผม concept นี้เองเนี่ยเป็น concept ที่จะต้องมีคนแนะนำนะครับผมเพราะว่านะไม่ใช่เหมือนกับว่าจะตัดเขาได้ตัดเขาได้แต่ว่าตัวเองเดินหมากให้เสียเปรียบเนี่ยนะหลายๆครั้งเนี่ยผมคุยกับฉีเฟยนะผมฉีเฟยหกดั้งเนี่ย เขาแค่ว่าเขาเดินเดินเดินกับคนไทยเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะต้องเอาชนะอะไรมากมายในสถานการณ์นั้นเขาก็ได้เปรียบนิดหน่อยสถานการณ์อีกที่หนึ่งเขาได้เปรียบนิดหน่อยไปเรื่อยๆทั้งกระดานเนี่ยเขาก็ end game ตอนหลังเขาก็เดินสบายๆพื้นที่นำแล้วนะเหมือนกับกระดานนี้เช่นเดียวกันนะ ขาวเนี่ยเดินให้ตัวเองเสียเปรียบตลอดทั้งเกมนะครับผมตลอดทั้งเกมนะซึ่งดำเองก็ไม่ได้เดินอะไรให้มันหวือหวาเข้าไปบุกบ้านขาวอะไรอะไรมากมายเลยก็ดำเองก็ไม่ได้ทำอะไรให้ มันลุกคือให้มันกดดันหรือเวอร์อะไรเลยกระดานนี้นะผม นะก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้หมากกระดานนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับการได้เปรียบเสียเปรียบ แล้วก็ พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปนะครับผมก็ฝากกระดานนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ